สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนเพจครับพี่น้องแฟนเพจบ้านบ้านอีสาน Channel ครับแล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube นะครับฝากไว้ทั้ง2ช่องทางกันแล้วกันครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามครับตีกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับ วันนี้ครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมครับ ก็ ช่วงบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับ พอดีมาอยู่ที่ทุ่งนาก็อดนึกถึง เครื่องเล่นเครื่องหนึ่งไม่ได้นะครับเชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ทางภาคอีสานหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ ที่เกี่ยวข้าวนะครับก็จะนึกถึงตรงนี้นะครับนะเป็นปี่ครับผมนี่ ปี่ครับอันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะปี่จากต้นข้าว ปี่จากต้นข้าวเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวจะเป่าให้ฟัง นะครับ นะสำหรับ ตอนเด็กๆครับใครที่ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยไปตามนาข้าวไปตามอะไรต่างๆพ่อแม่ก็จะทำให้เป่าเล่นนะก็สนุกสนานกันละครับนะ ประมาณนี้ครับวันนี้ย้อนรอยนิดนึงครับนะเป็นปีจากต้นข้าวเนาะนะย้อนรอยนิดนึงครับ ทำมาให้นะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีการทำครับว่าเขาทำกันแบบไหนยังไงนะครับวิธีการง่ายมากนะครับเพียงแค่หาต้นนี้มาครับ จะเป็นต้นข้าวแบบนี้ครับนะ ที่เขาเกี่ยวแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นข้าวหลังจากที่เกี่ยวตัวข้าวออกแล้วนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะเราก็ แกะเปลือกเขาออกนิดนึง แกะออกนิดนึงนะครับให้เหลือข้อเขา ให้เหลือข้อนะครับ นะ สังเกตได้ว่าเราจะเห็นข้อแบบนี้นะครับอันนี้คือข้อรอยต่อ เนาะ นี่ข้อแบบนี้ครับเราก็ทำการเฉือนตรงนี้ออกเลย เฉือนนี้ออกเลยครับนี่เฉือนตรงนี้ออกนะครับ ผมไม่มีเคียวนะครับ ก็เลยต้องใช้มีดแบบนี้แหละ เอาออกปุ๊บก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มองเห็นไหม นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตรงนี้เนี่ยเรา บีบเข้าไปเลยครับ ใช้นิ้วมือกดลงไป ฝนตกแล้วลุงหมู
นี่แหละ ปัญหาไม่งั้นถ้าฝนไม่ตกอันเนี้ยเสร็จกันนะ
<laughs> ฝนตกครับ นี่เราก็ทำการ หักแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าจะดังไหมครับนี่ ถ้าไม่ดังเราก็หา เศษ เนี่ยสอดเข้าไปครับ สอด เป็นการกระตุ้น เป็นการกระตุ้นครับ เป็นการกระตุ้น สอดเข้าไป วันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับนี่ยังอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางเหมือนเดิมนะครับ สอดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ไม่ดังนะ อันนี้ที่ทำดังนะฮะ บรรยากาศเสียงก็จะประมาณนี้ครับอยู่ตามท้องไร่ท้องนา นี่ประมาณนี้ครับเสียงปี่ ประมาณนี้ครับลองเอาไปทำเล่นดูครับผม ลองเอาไปทำเล่นดูนะครับ ของเล่นของพี่น้องชาวอีสานครับ โอเคครับก็วิธีการง่ายๆประมาณนี้นะครับนี่ทำแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไว้ให้เด็กๆเขา เป่าเล่นนะครับโอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ